ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้วนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาเล่นซ่อนแอบในฐานทัพอัปเดตใหม่กับน้องๆ FC นั่นเองค่ะ เย้ โอ้โห เรียกได้ว่าฐานทัพอัปเดตใหม่ อัปเดตไปแล้วเมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะคะ เพราะว่า Brookhaven เนี่ยเขาอัปเดตแบบติดๆเลยนะคะ จนพี่ริต้าเนี่ยตามมาทำคลิปไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะคะ แต่วันนี้ก็เรียกร้องกันมาเยอะมากนะคะสำหรับฐานทัพอัปเดตใหม่นะคะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่น่าเล่นซ่อนแอบมากนะคะ มันมีที่เล็กที่น้อยที่ยุบยิบยุบยิบการเข้ากว่าจะเข้าไปได้อย่างเงี้ยเข้าไปยากด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท้าทายพี่ริต้าในวันนี้แน่นอนนะ แล้ววันนี้นะคะ ชาว FC นะคะที่มาร่วมเล่นกับพี่ริต้านะคะ ก็มีน้องคอปเตอร์นะคะ ชาบูคุกกี้คุกคิกนะคะ โทมัสอนูอันดานะคะอะเอ้ยคูลีเออคูลีนี่นะคูลีนะคะ อันดา น้องพัชชานะคะวีต้าอ้าวแล้วใครเนี่ยใครใครเป็นคนทำน้องเนี่ยกระแตนะคะ เอเชียแล้วก็นูรีนนั่นเองนะคะ ก็ว้ายโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ใครที่อยากมาเล่นกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ ก็ไปเข้ากลุ่มใน ไอ จี กันได้นะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้นะคะ เวลาพี่ริต้าจะอัดคลิปพี่ริต้าจะบอกน้องให้กดเข้ามาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่งลิงก์ให้นะคะ ก็ไปเข้ากลุ่มใน ไอ จี นะคะ ครอบครัวคิทแคทนะคะ วิธีการเข้าก็คือไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ไอ จี พี่ริต้านะคะ ข้างหน้าเนี่ยจะเขียนว่าครอบครัวคิทแคทนะคะ น้องกดเข้าไปปุ๊บ กดเข้าร่วมปั๊บ อ่ะเรียบร้อยเลย ไอ จี ริต้า underscore คิทแคทนั่นเองนะคะ แล้วก็พี่ริต้าฝากอุดหนุนเสื้อนะคะ ตอนนี้พี่ริต้ามีเสื้อสกินนะคะ สามสีชมพูฟ้าม่วงนะคะ เจ็ด Robux เท่านั้นนะคะ น่ารักมากเลย วิธีการซื้อนะคะ น้องเข้าไปในโปรไฟล์ Roblox พี่ริต้านะคะ คลิกคำว่า creation ได้เลยค่ะ หรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มเล่นซ่อนแอบกันเลยดีกว่าค่ะ ไป ไปค่ะ เล่นซ่อนแอบก่อน เล่นซ่อนแอบก่อน ขุดปูนค่ะ จะขุดปูนทำไมคะเนี่ย มาแล้วค่ะ รถมาแล้ว ใครสร้างรถเนี่ย อ๋อโทมัสนะคะ ทำไมต้องเป็นรถคันนี้ด้วยนี่ อ๋อ เพราะเรากำลังจะไปฐานทัพไง ฐานทัพก็เลยจะต้องใช้รถที่แบบว่ามันเข้าธีมนิดนึงนะคะ ว้าย แล้วนี่ไดโนเสาร์โดนทับอ่ะ นั่นไดโนเสาร์ใช่ไหม ใช่ ไดโนเสาร์โดนทับอ่ะ เอ้ย น้องๆก็มีน้ำใจหน่อยใช่ไหมเออพี่ริต้าเนี่ยคนสุดท้ายเลยไม่ยอมให้ให้น้องขึ้นรถเข็นนะคะ นี่ไงพี่ริต้านี่แล้วมีใครมีใครขึ้นอย่างนี้ไงว้ายไดโนเสาร์ขึ้นรถเข็นพี่ริต้านี่ไงน่าจะขึ้นมาได้ครบแล้วนะคะ ไปได้เลย เย้นูรินเน็ต สองจี เหรอ สวัสดีค่ะพี่ริต้า สวัสดีค่ะทำไมคะชอบกินไก่ปูไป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 เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ถึงที่โดนกันดีกว่านะคะเพราะว่าดูทรงแล้วนะคะกว่าจะถึงน่าจะรออีกประมาณแปดร้อยสิบห้าล้านปีนั่นเองนะคะดูจากสภาพแล้วนะมาแล้วค่ะในที่สุดนะคะในที่สุดเราก็ถึงที่หมายสักทีเราโหสภาพว้ายใคร warp มาเนี่ยเหมือนวีต้าจะ warp ชิง warp มาก่อนเลยนะคะเฮ้ยพี่ริต้าไม่เป็นไรโทรมาสร้างก็ได้ใครสร้างก็ได้แหละจริงๆจริงพี่ริต้าอยากดูกล้องวงจรปิดไงแต่ไม่เป็นไรนะคะอ่ะนี่นะคะเชิญนะคะกลุ่มก้อนแก๊งนะคะ the gang เนี่ยเข้าไปแอบกันได้เลยค่ะเย้ไปแอบกันได้เลยเดี๋ยวพี่ริต้าจะรอห้องมันใหญ่มากเลยอะปกติแค่บ้านหลังเดียวพี่ริต้าก็หาไม่เจอแล้วนะคะเดี๋ยวบอกน้องๆก่อนแอบได้เลยค่ะเอาเอาจับเวลาแค่สิบนาทีเอาโทมัสบอกแอบเสร็จแล้วค่ะอะไรเนี่ยยังไม่ได้จับเวลาเลยมามาจับเวลาไม่ต่อเวลานะคะเพราะว่าพื้นที่มันเยอะมากมันไม่ต้องหาอะไรเยอะนะคะโอเคเดี๋ยวน้องๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนหากันเลยดีกว่าค่ะไปโอเคค่ะเนื่องจากว่าน้องๆนะคะบอกว่าเสร็จแล้วพี่ริต้าจะเข้าไปหาแล้วนะคะหลังจากผ่านไปประมาณแปดร้อยล้านชั่วโมงนะคะครั้งนี้นะคะเราจะใช้รถเข็นตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าเพราะว่ามันยากดูสวยโทมัสแน่ๆเลยค่ะโทมัสเป็นคนมาวางไว้เด็กจ้าเอาจริงๆนะพี่อ่ะพี่ริต้าอยากใช้พี่ริต้าอยากใช้ไฟฉายด้วยแต่ว่ามันสามารถถือของได้แค่อย่างเดียวเฮ้ยเขาน่าจะอัปเดตมาให้เราแบบสามารถถือของได้หลายอย่างเนอะอ่ะเราลองเข้าไปในห้องนี้ก่อนเฮ้ยเอ้าไอเนี่ยอ้าวเจอเฉยเลยเจอหนึ่งค่ะเจอหนึ่งเธอคือใครออมเหรอเนี่ยใครเนี่ยออมโอ้โหออมอ่ะอันดาบอกพี่ริต้าคะหนูตกโอเคค่ะขึ้นไปก่อนพี่ริต้ายังไม่เห็นค่ะโหน้องออมมาเกมตั้งแต่แรกเลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราเราหานี่ดีกว่าละกันโหน้องออมนี่เขาคนสุดท้ายด้วยนะเขาแอบเจอคนสุดท้ายแต่เขาทำไมพี่ริต้าเจอเขาก่อนเลยอะหรือออมตกด้วยโอเคอันดาเขาแอบเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้เขาตกน้องๆอาจจะสงสัยว่าทำไมวันนี้พี่ริต้าใส่แว่นตาแล้วนะ <laughs> พี่ริต้าไม่ค่อยสบายแล้วพี่ริต้าแสบตาด้วยค่ะพี่ริต้าปวดตานะคะก็อาจจะได้ยินเสียงหมาเห่านิดนึงนะคะเสียงคุณมาชอบก่อยนั่นเองตรงนี้ในกล่องมีใครไหมเนี่ยมีเดี๋ยวนะในกล่องมีใครไหมโอ้โหมันเยอะมากเลยอ่ะวันนี้จะแอบหมดไหมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่วันนี้จะหาหมดไหมเนี่ยอ่ะเราขึ้นไปข้างบนเราต้องดูให้ละเอียดนะคะเพราะว่าเด็กนี่ไม่ใช่เด็กธรรมดานะเด็กพวกนี้เขาไม่ธรรมดากันเลยชุบชุบชุบอ้าวโอ้ตกโอเคเรามาดูกันแถวนี้นะคะจะมีใครบอกโอ้พี่เรต้าไปแบบเร็วเร็วมากเลยไม่รู้ว่าคนดูเขาจะมองทันไหมนะคะเพราะพี่เรต้าก็มองไม่ทันเหมือนกันตรงนี้มันมืดมากเลยเนาะมันเหมาะสำหรับแบบมาแอบเนียนๆบนพื้นอะไรเงี้ยเพราะมันมืดมากโอเคเราขึ้นไปข้างบนกันค่ะขึ้นไปข้างบนมีใครไหมพี่ริต้าเพิ่งเจอไปแค่คนเดียวแต่วันนี้น้องน้องมากันไม่เยอะนะคะน้องน่าจะมีแค่สิบสอง สิบสามคนเหมือนมีคนปิวตกไปข้างล่างเลยไม่ใช่ใช่ไหมรู้สึกเหมือนมีคนปิวมันจะมีพวกจุดบอดต่างๆที่พี่ริต้าชอบไม่หาก็คือพวกต้นไม้เนี่ยนะคะหวังว่าน้องๆจะเข้าใจนะคะว่าพี่ริต้าเนี่ยสั่งห้ามนะคะห้ามออกไปข้างนอกโอ้ โอ้ my god ตรงนี้มันเหยียบได้ ยากแหละอ่ะเรามาดูบนหลังคาก่อนละกัน บนหลังคามีใครอยู่บอหลังคาไม่มีคนอยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราเราชอบพลาดอะครั้งที่แล้วเราก็บอกอย่างเงี้ยหลังคาไม่มีคนอยู่แล้วก็มีคนอยู่อะโอ้ยน้องน้องน้องต้องแอบกันเนียนเนียนมากแน่ๆเลยอะเนียนแบบพี่ริต้าหาไม่เจอ แล้วพี่ริต้าเชื่อว่ามันจะต้องมีคนอยู่ตรงแบบพวกตรงต้นไม้อะไรเงี้ย มันเป็น location ที่ดีมากหวัดดี ให้พี่ริต้าได้เจอใครหน่อยเถิด วันนี้ไม่เจอใครเลยค่ะเหงามาก น้องออมคงน้องออมออกไปยังอะน้องออมคงเหงาน่าดูเลยอะอ๋อ น้องออมออกไปแล้ว เพราะว่าถ้าน้องออมไม่ออกนี่น้องออมคงเหงาน่าดูเลยนะคะ อยู่คนเดียวเลย น้องต้องไปอยู่ใต้ล่างกันแน่ๆเลยค่ะ ซึ่งพี่ริต้าจะหาน้องเจอได้ไงเนี่ย ดูดิยันใหญ่อะพี่ริต้าน่าจะแบบให้แบบมีคนมาช่วยหาเนาะ ดูดิ จะหาเจอได้ไงอะความน่าจะเป็นเท่ากับหนึ่งในร้อยในล้าน เข้าไปในตู้เซฟยังไงก่อน โอ๊ยมันมืดอ่ะ ทุกคนดูดิมันมืดอ่ะ เอ๊ะเอ้ยห้องลับปะเนี่ย อ๋อไม่ลับเหรอ ทะลุไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย มันเหมือนเป็นที่ลับเลยอะที่แบบไม่มีคนปกติเข้าได้ งงอะทีนี้คือมีคนอยู่ในตู้เซฟไหม ถึงมีพี่ริต้าก็ออกมาไม่ได้ โอ๊ยมันมืดอะเอ้ยแล้วทำไมพี่ริต้าไม่เปิดไฟอะเปิดไม่ได้นี่ มันเจ้าของบ้านคือโทมัสใช่ปะตายแล้วมืดขนาดนี้ตายเลยนะคะ มืดมาก มืดมากจริง แต่ตรงนี้มันน่าจะมีคนมาซ่อนอยู่มากเลยอะมันเป็น มาดูที่มีเป็นที่ที่แบบมันควรควรจะมีสักคนหนึ่งอะไม่มีหรือพี่ริต้ามองไม่เห็นเนี่ยอ่าพี่ริต้ายังหาไม่เจอเลยอะหาเจอแค่คนเดียวเองอะข้างล่างมันจับยากอะอะไปตรงนั้นละกันห้องต่างๆ ยากอะพี่ริต้าจะเจอใครไหมอะห้องนี้เรายังไม่ได้อ๋อนี่ห้องยิงปืน น้องชักจะแอบกันเนียนไปแล้วนะเอ้ยไม่เจอใครเลยอะจอยไหนแล้วเจอแค่คนเดียว มันยากอ่ะ ทุกคนต้องเข้าใจนะคะว่ามันยากจริง อ้าวชาบูบอกหนูไปนอนแล้วนะคะ โอเคโอเคค่ะโอเคค่ะฝันดีค่ะโถยังไม่เจอชาบูเลยชาบูไปนอนแล้วอ่ะยากแต่อันนี้ยากจริง แค่สิบคนก็หายากแล้วค่ะ อันนี้มันเหมือนเป็นเหมือนเป็นบ้าน <laughs> อีกหลังหนึ่งเลย ตอนนี้นะคะ อะไรผิดปกตินิดนึงเราสงสัยหมด ตู้เย็นไม่มีเอ้ย เดี๋ยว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 ทำไมหัวเราเป็นสีเขียว เตียงนอนก็ไม่มีใครหรอ โอ้ my god โอ้ my โอ้ my god ไม่เจอใครเลย ห้องน้ำไม่มีใครเลย โอ้อีโอเนเนนข้างล่างข้างล่างก็คือไอ้ที่ที่เราไปมา โอ้โห น้องไปอยู่กันที่ไหนกันครับเนี่ย อย่าบอกนะน้องไปนั่นกันหมดอะที่ไหนนะ ไอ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 ตู้เซฟอะแน่ๆเลยอะแล้วพี่ริต้าก็วาร์ปไปไม่ได้ด้วย เฮ้ย นี่มันห้องลับเหรอสวัสดีคอปเตอร์ ชอบกินไก่เปล่าเจอสองสวัสดีคอปเตอร์ มานั่งกินไก่อยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> ฉันใส่เสื้อริต้าคิทแคทน่ารักฟุ้งฟิงเวอร์อะคอปเตอร์พี่ริต้าอะเจอสามค่ะ ตัวอะไรเนี่ยมันเลยกึกกืออยู่ตัวเนี้ยเนี่ย เฮ้ย นี่เขาเห็นพี่ริต้ากันไหมเนี่ย เนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้นะคะ เธอคือใคร เดี๋ยวนะพี่ริต้าจะต้องใช้เทคนิคการสาดไฟฉายเข้าไปช่วยด้วยใครอะคุ้นๆเหมือนอันดาเลยหรืออนูแต่เนี้ยคือคอปเตอร์คนนี้ใครคูรีนะคะน้องคูรีไม่เนียนนะคะไม่เนียนตรงนี้แต่พี่ริต้าก็เพิ่งรู้เหมือนกันตรงนี้มันขึ้นไปได้ก็เพิ่งจะรู้เนี่ยนะคะชาดีดาดาอนุบอกหนูตกแต่พี่เห็นหนูยังยังไม่เห็นค่ะหนูอยู่ไหนล่ะอนุบอกว่าหนูตกพอดีนะคะพี่ริต้าจะเห็นหนูได้ยังไงไอ้พวกตกเนี่ยอยู่ตรงต้นไม้กันแน่ๆเลยค่ะไอ้พวกตกเนี่ยดีดาชาดีดีดาคิวคิวริกับคอปเตอร์คงงงเออฉันมาทำอะไรที่นี่แล้วฉันควรทำอะไรต่อดีเออแล้วรอข้างล่างใช่ไหมครับใช่ครับเคน้องอนูเขาตกนะคะขอแอบใหม่พี่ริต้าไม่ได้ดูอยู่แล้วค่ะพี่ริต้ากำลังโฟกัสเกี่ยวกับการหาของพี่ริต้าอยากรู้ว่าว่าเข้ายังไงอะเอาจริงครั้งที่แล้วอะก็แค่ฟุกเข้าไปได้อะไม่รู้จริงๆว่าต้องเข้ายังไงมันต้องไปกดปุ่มอะแต่ปุ่มนั้นเหมือนพี่ริต้ากดไม่ได้อะมันต้องเป็นเจ้าของบ้านปะช่วยบ้าไปที <laughs> ไม่ว้าเฮ้ยไปที่อื่นก่อนก็ได้น่าจะอยู่ข้างนอกแล้วแหละหรือพี่ริต้าเปิดได้เหรอเปิดไม่ได้ต้องลุมก่อนโอ้สภาพเอ้ยตรงนี้อะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เข้าดูตรงนี้ก่อนบันได มาค่ะบันไดอุ้ยอ๋อมันคือไอ้ตรงนี้แล้วเราจะลงมาทำอะไรเนี่ยโอ้ยประเทศไทยน้ำตาจาจะไหลน้องอยู่ไหนกันน่ะมันมีการทำตัวเล็กๆเข้าไปได้ไหมหนูเนี่ยมืดมืดมากมืดมากมืดมากอนุบอกหนูแอบเสร็จแล้วพี่ริต้าไม่เห็นเลยค่ะอาจจะเป็นเพราะพี่ริต้าไม่ได้สนใจเรากลับไปตั้งหลักใหม่กันดีกว่าเอ้ยมีคนมีคนขี่เฮลิคอปเตอร์ด้วยสวัสดีค่ะน้องคิวริชอบกินไก่เปล่าพี่พี่มีคำถามอื่นบ้างเหรอคะพี่ริต้าว่าดูพวกตรงต้นไม้กันบ้างดีกว่าไอเด็กพวกนี้เขาชอบแอบกันตรงต้นไม้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตรงเนี้ยไอตรงพวกเนี้ยชอบแอบกันจังเลยต้นไม้เนี่ยแต่ไอต้นไม้พวกนี้มันขึ้นไปไม่ได้นี่มีต้นไม้ตรงไหนอีกอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะต้องตั้งบันไดมีใครหมายเหมือนจะไม่มีไม่มีอะต้นไม้ตรงนี้ไม่มีค่ะเฮ้ยพี่ริต้าเพิ่งเจอแค่สามคนเองนะนี่มันน้อยเกินไปแล้วแต่พี่ริต้ายังไม่ได้ไปดูป้อมนู้นเดี๋ยวไปดูป้อมนู้นก่อนเฮ้ยแต่จริงๆอะพี่ริต้ารู้สึกว่าไอ้พวกแบบต้นไม้อะมันควรจะมีแต่ทำไมไม่มีอะทำไมไม่มีอะเอาลองขึ้นมาดูตรงนี้ก่อนสวัสดีค่ะทุกคนที่ชอบกินไก่ทั้งหลายเอ๊ะเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยแต่ว่าดูอย่างนี้ไม่เฮ้ยน้องไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอะคือเนี่ยขยายแบบนี้มองไม่เห็นนะเฮ้ยอ่าเจออีกแล้วค่ะเจอสี่อ่าเอ้าตกลงมาด้วยเลยอ่าเธอคือใครบอกก่อนว่าเธอคือใครกระแต perfect ค่ะไปกลับเข้าที่เดิมตอนนี้พี่ริต้าเริ่มรู้แล้วค่ะเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้จะไปหาที่ไหนแค่ไอ้ป้อมนั่นก็มีเยอะแล้วค่ะมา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 เมื่อกี้นะคะเราเจอกระแตแล้วเริ่มมีความหวังค่ะเริ่มมีความหวังตรงเผลอๆตรงนี้มีอีกแต่ข้างบนเนี่ยมีหนึ่งคนนะคะซึ่งพี่ริต้าก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปอย่างไรดีนะคะเรียกน้องลงมาละกันไอ้เต้าที่อยู่บนหลังคาค่ะลงมาด้วยค่ะขึ้นเออลงมาด้วยเพราะพี่ริต้าขึ้นไปไม่ได้ค่ะแล้วบอกแน่จริงพี่ริต้าก็ขึ้นมาเองเซโอเคก็ได้ค่ะ เย่เจอแล้วค่ะสวัสดีเบลเจอห้าชอบกินไก่บู ไม่น่าใช่โทมัสนะถึงแม้ว่าโทมัสเนี่ยจะชอบแอบบนหลังคานะแต่คิดว่าน้องน่าจะรู้แก้วพี่ริต้าเลยหรือเปล่าใช่ไหมน้องเพราะน้องแอบบนหลังคามาประมาณแปดร้อยหกสิบห้ารอบแล้วนะคะ นั่นไงพัชชาคนนั้นคือพัชชานั่นเองโอเคเราจะไปดูตรงไหนกันอีกดีอะต้นไม้ทุกต้นต้นทุกต้นล้วนเป็นไปได้เฮ้ยอ๋อคิดว่ามีกล่องนี้อยู่ในต้นไม้ไม่มีนะคะต้นนี้มันจะแอบได้เหรอแอบไม่ได้ หรือได้ไม่ได้แอบไม่ได้แอบไม่ได้เฮ้ยหรือต้นข้างในนู่นแต่ว่ามันมันได้เหรออันนั้นอะข้างบนนี้มีมีใครปะเนี่ยดูให้ดีเลยนะเนี่ยแต่ไอตรงเนี้ยพี่ริต้าสงสัยว่ามันอาจจะมีคนขึ้นไปอยู่ได้นะบันไดหน่อยบันได ไป ตรงเนี้ยสงสัยมากเลยค่ะเพราะว่ามันตราบใดที่มันเดินได้มันยืนได้อะเฮ้ยมันยืนได้ปะเนี่ยมันเหมือนมันจะยืนได้นะหรือมันยืนไม่ได้หรอเอ้ายืนไม่ได้หรอทำไมพี่ริต้ารู้สึกว่ามันยืนได้เนี่ยมันก็พอยืนได้อยู่หรือเปล่าอ๋อหรือมันทะลุเอ๊เหมือนจะทะลุเหมือนจะทะลุก็แปลว่ายืนไม่ได้หรอคะไม่มีใครอยู่หรอกมั้งไม่มีอ่ะโอ้ยน้องแบบตรงไหนกันนะ หาไม่เจอแล้วนะ สงสัยต้นไม้ตรงนู้นจ้ะทะลุไปดูได้ปะเนี่ยสงสัยต้นไม้แต่ไม่รู้จะเข้าไปดูยังไงอะแล้วคนอื่นๆเขาอยู่ไหนกันนะไอห้องลับแน่เลยห้องลับก็น่าจะปาไปแปดคนแล้วค่ะแต่ไม่รู้จะลงไปยังไงเฮ้ยทำไงดีอ่าลงไปห้องลับหน่อยได้ไหม ลงไปห้องลับยังไงดีห้องแห่งความลับโอ้เอ๊ะมีคนวางพร้อมท้าทายอำนาจมืดมีคนวางพร้อมท้าทายอำนาจมืดค่ะมันต้องมีคนอยู่ตรงนี้แต่มันอยู่ไหนมันเป็นใครท้าทายอำนาจมืดมากเดี๋ยวนะ รถเข็นพี่ริต้าว่าพี่ริต้าใช้รถเข็นตรงนี้ไปแล้วนะแต่มันบนจรวดไงบนจรวดนะเป็นไปได้นะบนต้นไม้นี่ไม่น่าใช่แต่บนจรวดเนี่ยพี่ริต้าคิดว่าเป็นไปได้ทางใดที่เป็นไปได้ขึ้นไปอย่าประมาทค่ะพวกเราน้องก็ต้องอย่าประมาทพี่ริต้าด้วยเอ๊ะเหมือนมีคนนั่งเนาะโอ๊ยมันมืดอ่ะมองไม่เห็นขึ้นไปเอ๊ะขึ้นไปไม่ได้เอ๊ะอ๋อมันทะลุไปได้อ๋อ รู้แล้วมันต้องมีคนอยู่ในนี้แน่ๆเลยมันทะลุไปได้เห็นเอ้าไม่เจอใครเหรอเฮ้ยนี่ไงออกมาแล้วถึงแม้ว่าพี่ริต้าจะเห็นไม่ได้อะแต่พี่ริต้าเห็นนี่ไงเจอหกค่ะเจอแล้วหกค่ะแล้วในนี้มีอีกปะเนี่ยมันมืดมากเลยอะมองไม่เห็นเลยอะเอเชียเอ้ยถ้าน้องถ้าน้องไม่ออกมานี่พี่ริต้าไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ามันมันมองไม่เห็นเลยอะมันทะลุเข้าไปแล้วมันมองไม่เห็นนะเนี่ยมันมืดมากเลยอะมันมองไม่เห็นจริงๆมีใครอยู่ในนี้อีกไหมแต่เอเชียเหรอคะที่จะเป็นคนวางพ็อปแล้วก็ท้าทายอำนาจมืดพี่ริต้าปกติเอเชียทำแบบนั้นเหรอคะ เออะลอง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 แต่เหตุนะคะเหตุมันเกิดมาจากน้องท้าทายอำนาจมืดพี่ริต้าเลยต้องเจอน้องนะคะอึ๊บมาพี่ริต้าว่าอันนี้ก็ล้วนเป็นไปไปได้เหมือนกันมันมีคนออกมาเลยอ่ะนี่ไงนี่ไงเนี่ยได้แล้วเจอแล้วเจอเจ็ดค่ะดีสวยสวยเธอคือใครอันดาค่ะอันดารู้สึกเหมือนในนี้จะมีอีกหรือเปล่ามันมองไม่เห็นอ่ะมีใครอยู่ในนี้อีกไหม ไม่มีแล้วแหละพี่ริต้าทะลุไปโหดร้ายไปไหม โอเค ไม่มีจริงๆละปรับเช้าก่อนตอนนี้เจอแล้วเจ็ดคนเหลือกี่คนเหลือสองคนค่ะเนเน่กับโทมัสเนาะจะเหลือแค่เนเน่กับโทมัสเฮ้ยพี่ริต้าเจอเร็วมากอะตอนแรกพี่ริต้าคิดว่าไม่เร็วแล้วนะเหลือเนเน่กับโทมัสน่าจะใช่น่าจะเอาอนูด้วยนี่อนูด้วยเอ้าแต่พี่ริต้าเจอแล้วเจ็ดคนวีต้าด้วยปะเดี๋ยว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 หรือพี่ริต้าเจออนูแล้วเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อ เรานับอย่างนั้นไม่ได้ดิหรือว่านับอย่างนั้นได้เนาะเออนับอย่างนั้นไม่ได้วีต้าด้วยอุ้ยเหลือเยอะเลยพี่ริต้าอยากเข้าห้องลับแต่ไม่รู้จะเข้ายังไงดีแต่เข้าไม่เป็นอยากเข้าห้องตู้เซฟมากแต่เข้าไม่เป็นตอนนี้นะคะพี่ริต้าจะขออนุญาตสำรวจต้นไม้ทุกต้นแล้วนะคะที่พี่ริต้าได้พบเห็นเช็คเราจะได้ไม่คาใจนะคะ <laughs> พี่ริต้าโคตรขี้โกงบนหลังคานะคะนี่เราต้องเช็คให้ละเอียดขอวิธีการไปหาตู้ลับหน่อยค่ะตู้เซฟดิไม่ใช่ตู้ลับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คต้นไม้ตรงนี้ก่อนต้นต้นไม้ตรงนี้ก็น่าสงสัยเฮ้ยน้องเขาจะออกมาข้างนอกกันปะเนี่ยไม่ให้ออกจากรั้วนะจะมีใครออกไหมเนี่ยอืมอยากไปห้องลับแต่ไม่รู้จะไปยังไงอะพี่ริต้าทะลุไปได้ไหมคะน้องบอกพี่ริต้าขึ้นไปด้วยความสามารถตัวเองสิไม่มีค่ะความสามารถไม่มีค่ะตอนนี้เหลืออีกตั้งสี่คนเลยมั้งเนเน่โทมัสวีต้าอนูแต่ว่าไม่รู้จะเข้าไปยังไงอะเผลอๆนะน้องกบดานกันอยู่ในตู้เซฟแบบทุกคนเลยอะสี่คนเนี้ยต้องเข้าไปอยู่ด้วยกันแน่ๆเลยอะแน่ๆให้น้องบอกใบดีไหมเอ๊ะใครมาทำอะไรเดี๋ยวคอปเตอร์นะคะคอปเตอร์เนี่ยไปห้องลับไงอะเดี๋ยวป้าทะลุไปเลยนี่เอ้ยเนี่ยกดแล้วพี่ริต้ากดแล้วก็เราเราก็กดได้นะเนี่ยกดแล้วก็ขึ้นไปทางขึ้นอยู่ไหนนะมันไม่ใช่ทางขึ้นทางนี้ปะขึ้นนี่นี่บันไดบันไดบันไดไปขึ้นแล้วลองไปนั่งแล้วพี่ริต้าต้องไปกดอีกรอบปะเนี่ยอันนี้คือวิธีที่โทมัสให้พี่ริต้าทำครั้งที่แล้วแล้วมันได้นะคะจะไปได้ยังเหมือนต้องไปกดอีกรอบนึงปะเหมือนมันต้องมีคนไปกดให้อ่ะพัชชาพัชชาพัชชาคะให้พัชชาไปกดละกันไปกดปุ่มแดงหน้าห้องตู้เซฟให้หน่อยค่ะไม่รู้มันใช่ไหมนะคะแต่ลองดูพี่ริต้าสงสัยว่านั้นคือปุ่มอะไรทำไมรู้สึกเหมือนครั้งที่แล้วไม่มีเลยแล้วเมื่อไหร่เราจะเข้าไปได้เนี่ย จอยไหนอ่ะเดี๋ยวไปทะลุเข้าไปเลยเดี๋ยวพี่ริต้านะคะจะพาน้องไปหาปุ่มแดงน้องงงว่าปุ่มแดงไหนปุ่มแดงนี่เอาหนูบอกพี่ริต้าหนูขอไปก่อนนะคะเอ้ายังหาไม่เจอเลยอะน้องไปแล้วอะเดี๋ยวไปทะลุไปใส่เลยนี่รอตรงนี้นะยังหาหนูไม่เจอเลยอ่ะไปกันหมดแล้วว้ายไม่เป็นไรทางขึ้นบันไดโอเค จะได้ไหมอ่ะน้องไม่ได้มาแอบในเก้าอี้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เกลียดมากเลยนะคะเวลาเจอน้องแอบในเก้าอี้เนี่ยพี่ลิต้าไม่รู้จะเข้าไปหายังไงคอปเตอร์ว่าจะถามคอปเตอร์ค่ะว่าเข้าไปในตู้เซฟยังไงแต่น้องไม่ตอบเลยน้องไม่น่าจะอ่านแชทพี่ลิต้าน้องน่าจะสนุกอยู่นะคะจะบ้าตายรายปีทำไมเราจะต้องนั่งเก้าอี้ให้ครบทุกตัวด้วยเฮ้ไปพร้อมพร้อมค่ะพร้อมที่จะไปแล้วหรือน้องเขาอยู่ในที่ง่ายๆน้องเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในที่ซับซ้อนก็ได้นะคะเอ้ยแต่ก็หาไม่เจออยู่ดีกดฮาชากดค่ะกดกดเลยพร้อมมากที่จะไปเอ้าคอปเตอร์บอกผมก็จำไม่ได้ครับจะเลยเลยตายแล้วอันนี้พัชชาน่าจะกดแล้วแต่พี่ริต้าก็ยังลงไปไม่ได้อ้า พี่ริต้าจะทะลุลงไปแล้วนะคะ เพราะมันลงไม่ได้ พี่ริต้าจะทะลุลงไปแล้วเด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 ดึงดึงอ่ะแป๊บนึงไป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 หาพระชาก่อนไปหาพระชาไปไปไปสรุปเราก็เดินวนไปวนมาอยู่ตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวเราทะลุเข้าไปเลยดีกว่าไม่ปงไม่ไปแล้วมันไปไม่เป็นไปไปไม่ได้ไปยากเอ้าเน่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 หนูออกมาทำอะไรลูกเอ้าพี่ริต้ายังไม่เจอเนเน่เลยพี่บอกเนเน่หนูออกมาทำอะไรลูกสวัสดีเนเน่พี่ริต้ายังไม่ได้เจอเนเน่นี่มาดูบ้านค่ะฮะแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ริต้ายังไม่ได้เจอเนเน่ไม่ใช่หรออ้าวเอางงเดเลยอ้าวงงเดงงเดงงเหมือนกันยังไม่เจอเนเน่เลยหวัดดีหวัดดีพระชาหวัดดีหวัดดีหวัดดีจะเข้าแล้วนะคะพร้อมเริ่มไปไม่มีใครอยู่ What for real ไม่มีคนอยู่ Oh my god แล้วน้องอยู่ที่ไหนกันน่ะนึงนะนี่ยังมีคนหลงเหลืออยู่ปะเนี่ยเหมือนโดนน้องตลบไปตลบมานะคะไม่มีคนอยู่จบเลยโอเคเดี๋ยวพี่ริต้าจะขออนุญาตทะลุไปทุกจุดแล้วนะคะของโลกนี้เดี๋ยวพี่ริต้าจะอยู่กับน้องด่านสุดท้ายของเรานะคะถ้าไม้ตายคือการทะลุไปทุกจุดนั่นเองมาจะไปหาอีกรอบนึงอย่างละเอียดโดยการทะลุค่ะไปเริ่มแป๊บนึงขอดูก่อนว่าตอนนี้เป้าหมายเราเหลือใครบ้างเนเน่เจอแล้วกระแตพชาคอปเตอร์โทมัสโทมัสวีต้าเหลือโทมัสวีต้าเคเหลือโทมัสวีต้าหากันค่ะต้องเจอวันนี้ยังไงก็ต้องเจอน้องจะแอบอยู่ตรงไหนพี่ริต้าก็ต้องเจอค่ะต้องกินไก่เปล่าโอ้ยน้องแอบกันที่ไหนกันเนี่ยในชีวิตนี่ขนาดพี่ริต้าใช้ท่าไม้ตายแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดพี่ริต้าใช้ทะลุแล้วเนี่ยยังไม่เจอเลยอะน้องเก่งจังเฮ้ยคือมันละเอียดมากเลยอะอันนี้ก็เป็นที่ลับแต่ไม่เอ๊ะไม่มีใครซ่อนเออห้องนี้ถึงมีเราก็ไม่เห็นนะเพราะมันมืดมากเออเอ้ยพี่ริต้าว่าน้องอ่ะน่าจะมาอยู่มาอยู่ในนี้นะความเป็นไปได้อะพชาพชานั่งเฝ้าห้องเลยเหรอลูกนี่นะคะเราจะทะลุทีละอันเลยหาทุกอันนะคะทุกระเบียดนิ้วทำไมยังไม่เจอโอ้โหเกิดหาไม่เจออ่ะมืดมากและหาไม่เจอหาไม่เจออ่ะเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยลงดูใต้ map โอ้โหดูใต้ map map ไม่ช่วยเลยค่ะโอ้น้องอยู่ไหนกันนะมืดก็มืดเฮ้ยมันมันไม่เจอแล้วอ่ะพี่น้องอยู่ไหนอ่ะเอาคำใบ้ดีกว่าได้ค่ะพาชาพี่ริต้ายังไม่ท้อค่ะพี่ริต้าจะสู้ต่อไปแต่ว่าขอคำใบ้หน่อยนะคะพอยากมากเลยอ่ะสองคนมามามาขอคำใบ้หน่อยริต้าบอกว่าหนูอยู่สีดำโอ้โห กว้างมากอีกแล้วสีดำทั้งคู่เลยทั้งคู่อยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าคะสีดำสีดำเบอร์บอกได้เลยนะว่าในบ้านหลังนี้คือมันมืดมากเลยอะคำว่าสีดำคือมันมันยากมากเลยอะน้องบอกไม่ได้อยู่ที่เดียวกันขอใบ้สถานที่อีกนิดค่ะน้องใบ้ได้กว้างมากไม่รู้เลยจริงๆว่าใครว่าว่าว่าอยู่ที่ไหนพอบอกอยู่สีดำไม่ได้แคบลงมาเลยวีต้าบอกมีเก้าอี้สามตัวพอจะรู้แหละก็บอกมีเก้าอี้สามตัวอย่าบอกนะแอบในเก้าอี้อะที่พี่ริต้าบอกอะโทมัสอยู่ข้างบนค่ะโอเคค่ะเด็กเข้าไปหาเลยโอเค ไปสีดำอยู่ข้างบนไปได้ที่อาจจะอยู่ในรถถังปะแต่มองไม่เห็นอะโอ๊ยมืดมืดมืดมันเริ่มมืดอีกแล้วปรับเช้าก่อนปรับเช้าไปแล้วประมาณแปดล้านรอบก็ยังไม่ได้เจอน้องๆเลยนะคะเก้าอี้เก้าอี้สามตัวเฮ้ยเก้าอี้สามตัวสีดำเฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่ตรงนี้พี่ริต้าก็หาแล้วไม่ใช่หรอแต่พอน้องบอกเก้าอี้สามตัวพี่ริต้าเห็นตรงนี้แล้วหนึ่งอ่ะโอเคโอเคเก้าอี้สามตัวตัวแปลว่ามีมูลแล้วนะคะว่าอาจจะเป็นตรงนั้นได้นี่ก็เก้าอี้สามตัวแต่ว่ามันเข้าไปไม่ได้หรอกสีดำตรงเนี้ยแต่ตรงเมื่อกี้เราก็ไม่ได้เจอใครนี่เนาะเก้าอี้สามตัวตรงเนี้ยเก้าอี้หกตัวเก้าอี้สามตัวต้องเมื่อกี้แน่ๆเลยอะสีดำอยู่ข้างบนพี่ริต้าไม่ได้เข้ามาดูในท่อนี้เลยนะเฮ้ยเอออาจจะอยู่ในท่อนี้ปะแล้วมันขึ้นไม่มาไม่ได้ด้วยอะเออไม่มีไม่มีสามสามท่อนี้ไม่มีคนอยู่เออแต่โคตรเป็นไปได้มากเลยอะที่ที่โทมัสจะมาอยู่บนเนี้ยเออ รู้สึกว่ามันต้องเจอใครแล้วอะตรงเนี้ยไม่เจออะเป็นไปได้เป็นไปได้ ไม่เจออะเก้าอี้สามตัวคือมันอยู่ห้องนี้แน่ๆอะเตียงใครเนี่ยน่าจะเตียงไอ้นี่แน่เลยคอปเตอร์ไม่เจอวีต้าหนูอยู่ไหนวะหนูอยู่ไหนอะ หนูอยู่บนนี้เหรอลูกเก้าอี้สามตัวต้องลงไปเข็นดูแล้วโอเคไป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 ลองไปเข็นดูเขาบอกเก้าอี้สามตัวมันมันมันแคบมากเลยมันก็น่าจะเหลือแค่นั้นป่ะคะเดี๋ยวนะอันนี้มีเก้าอี้ป่ะก็เก้าอี้ตัวเดียวอันนี้ไม่ใช่เอ๊ะอันนี้อันนี้เก้าอี้ไม่มีเก้าอี้สามตัวคือตรงนั้นแน่ๆอ่ะเก้าอี้สามตัวขอเข้าไปหน่อยเนี่ยเก้าอี้สามตัวรถเข็นจัดไปทำไมตรงนี้เราไม่เจออันดับพี่ริต้าคะหนูไปแล้วนะคะได้เลยโอ้ยนี่ไงโอ้โห ที่เรามาหาแล้วว่าวีต้าเจอวีต้าแล้วค่ะเหลือโทมัสโทมัสใบว่าข้างบนชั้นบนหรือเปล่าโทมัสบอกว่าอยู่ข้างบนข้างบนนี่คือชั้นบนหรือเป็นบนหลังคาหรือว่าอะไรเอ่ยวีต้าน่าจะยังไม่รู้ตัวคำว่าข้างบนหนูมันกว้างมากเลยอะนี่ไงนี่ไงวีต้าออกมาแล้วพี่ริต้าจะขึ้นไปยังไงดีอ่ะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์คนสุดท้ายคือโทมัสค่ะได้ค่ะโอ้ยหงุดหงิดนะคะหานุชไม่เจอไม่รู้จะไปยังไงด้วยโทมัสเฉลยเลยดีกว่าค่ะข้างบนเนี่ยไม่เจอแล้วแต่รู้สึกเหมือนน้องจะอยู่ตรงนี้เลยอะแต่ไม่เจอค่ะเฉลยแล้วค่ะโทมัสโทมัสคือผู้รอดชีวิตของคลิปนี้ค่ะเพราะพี่ริต้าหาไม่เจอเป็นคนเดียวที่หาไม่เจอเฉลยเลยโทมัสหนูอยู่ไหนแล้วหนูใบนี่แบบโอ้โหข้างบนข้างบนไหนคะเนี่ยพี่ริต้าปีนเข้ามาในเขตประตูเปิดเครื่องบินเจ็ตค่ะอ๋อฮะปีนยังไงอะเดี๋ยวนะมันทะลุอะค่ะหรือว่าจริงๆแล้วตรงนั้นมันไม่ทะลุหรือเราลองกดเปิดปะมันมีพื้นที่เหยียบได้อยู่โอ้ยน้องอยู่นี่แน่เลยนี่ไงโอ้โห respect แล้วพี่ริต้าเปิดไม่ได้ด้วยนะประตูเนี้ยโถ เจอแล้วค่ะเจอแล้วต้องทะลุเท่านั้นถึงจะเห็นได้โถ เกินสุดยอดปังมากเอ้ยเก่ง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 มามามาโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นซ่อนแอบนะคะในฐานทัพลับซึ่งบอกได้เลยว่าน้องๆแต่ละคนคือเก่งมากเลยนะคะ skill การเล่นซ่อนแอบคือน้อง advance ขึ้นทุกวันแล้วนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้มาเล่นกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ โดยการเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงโปรไฟล์ใน ไอ จี พี่ริต้านะคะ และพี่ริต้าก็จะส่งลิงก์เซิร์ฟวีไปให้นะคะ ฝากเสื้อด้วยนะคะ เสื้อริต้าคิทแคทนะคะ สีชมพูสีฟ้าสีม่วงนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นนะคะ วิธีการซื้อนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือไม่ก็กดไปที่โปรไฟล์ Roblox พี่ริต้าคลิกเขาเขียนชั้นก็สามารถไปซื้อได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หายากมากเลยอ่ะ